ต่างเป็นห่วงอย่างมากเมื่ออาชิอาชิตาเล่าประสบการณ์จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยหลังไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเจอพายุหิมะ โดยเจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรม ACHTSARI เผยภาพก่อน หลังพายุหิมะเกิดพร้อมคลิปสั้นๆหิมะถล่มหนักมาก พร้อมอธิบายเหตุการณ์ไว้ว่าติดพายุหิมะที่เซอร์มอต สวิตเซอร์แลนด์เช้าวันที่ 17 เมษายน 2025 พวกเราตื่นมาพบว่าหิมะตกไม่หยุดเลยจากรอบข้างโรงแรมในคืนก่อนที่เป็นสีเขียวกลายเป็นสีขาวทั้งเมืองรถจมในกองหิมะ ยังไม่มีรถกวาดหิมะบนถนนเปิดเช็คข่าวในมือถือไม่ได้สัญญาณขึ้น SOS แต่บางคนมีสัญญาณอ่อนๆ นอกตัวอาคารและไฟฟ้าทั้งเมืองถูกตัดเดินลงไปล็อบบี้ทุกคนติดอยู่ในโรงแรมไม่สามารถออกไปไหนได้ เพราะหิมะปกคลุมทั้งเมืองถนนปิดรถไฟหยุดอาหารสั่งที่โรงแรมทานได้เมนูเดียวคือพิซซ่า เนื่องจากใช้เตาถ่านในการทำน้ำยังเปิดดื่มจากก๊อกได้เสบียงพวกเรายังพอมีคนที่นี่เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ ตอนนี้เพิ่งออกมาจากเมืองได้จากที่ติดอยู่2 วันเต็ม โดยไม่มีไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ พวกเรากำลังเดินทางกลับมิลานอิตาลี ชิกับพี่วอมปลอดภัยดีทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมบอกว่า ตอนนี้พวกเราออกจากเมืองได้แล้ว และกำลังเดินทางกลับมิลาน อิตาลีค่ะขอโทษหากใครติดต่อมาแล้ว ไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่สามารถออกจากเมืองได้ได้ยินว่าเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับได้ค่าใช้จ่าย 190,000 บาทค่ะ ตอนนี้ชิกับพี่วอมปลอดภัยดีทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ